หายใจเข้า <laughs> หายใจเข้าลึกๆอะ
อ่ะพี่แอร์
อ่ะอีกรอบ5 4 3 2ไปค่ะ
อ่ะพาน้องออกงานครั้งแรกครับ
ครั้งแรกค่ะ
ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับพี่
ก็ไม่รู้ว่าเขาจะเป็นยังไงเหมือนกันนะก็อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะก็ดูมองคนโน้นคนนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าเขาอยู่แต่บ้านเจอแต่อากงอาม่าคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่ มีแค่นี้เลยอะค่ะ มีแม่บ้านอีกคนหนึ่งเนาะนะ
แต่ดูเขาไม่ตื่นเต้นไม่งอแง
เขาเลี้ยงง่ายค่ะเป็นเด็กเลี้ยงง่ายโชคดีมาก
ดูเขายิ้มเก่งด้วยเนาะเนี่ย
<laughs> ยิ้มหล่อ อืม ไม่ค่อยร้องอะค่ะ
ถือว่า
ก็คือพอหมดโควิดก็มีงานเข้ามาทั้งคุณแม่ทั้งลูกเลยติดต่อ
ก็มีอย่างของแอร์จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นช่วงนี้จะเป็นรับเชิญค่ะ ส่วนน้องก็มีงานแบบเอาของมาให้เขารีวิวบ้างอะไรบ้างตอนนี้เขาแบบเขาเริ่มเดินได้แล้วไม่ค่อยยอมให้แม่อุ้มแล้ว <laughs> อยากยืนเองเดินเองแล้ว
จริงๆมีผลิตภัณฑ์เด็กติดต่อพี่แอร์เข้ามาเยอะไหมครับพอตั้งแต่มีน้อง
ก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะคะก็คอยถ่ายรูปให้รีวิวให้อะไรอย่างเงี้ยอย่างของ Locking Kit เนี่ย ก็มีเยอะใช้เยอะและใช้จริงด้วยอะใช้แบบใช้คุ้มมากอะ หกลูก อยากเรียนรู้ไง
อย่างพวกสินค้าต่างๆของพี่แอร์แบบเลือกยังไงคะหรือว่ามีปฏิเสธไปบ้างไหม
แอร์ว่าช่วงโควิดเอาจริงๆนะเราถ้าช่วยได้ก็อยากช่วย
ก็คือรับ รับหมด
ก็รับค่ะรับไม่ได้เลือกเพราะว่า เศรษฐกิจอย่างเงี้ยเนอะปกติมันก็แบบ ขายยากแล้วก็ทุกคนก็แบบคอยประหยัดกันอยู่แล้วด้วยอ่ะ
พี่แอร์ค่ะแล้วลูกคนนี้แบบเริ่มเขาเรียกว่าเริ่มโตแล้วมี plan บ้างไหมคะสำหรับคนถัดไป
ใจแอร์อยากมีคนถัดไปมากเลย <laughs> อยากให้เขามีน้องแต่ว่าพ่อเขายังไม่พร้อม
อ่า อ่า
พ่อเขาจริงๆเขาอยากมีแค่คนเดียวแต่เราน่ะอยากให้เขามีแบบมีพี่น้องมีเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ตกลงกับคุณพ่อมีข้อต่อรองกันไหมคะ
มันก็ทำอะไรไม่ได้เนอะถ้าเราอยากอยู่แค่คนเดียว <laughs> ก็คงเดี๋ยวคงรอดูไปก่อนด้วยค่ะเพราะสถานการณ์ตอนนี้ถ้าสมมุติว่าเรามีน้องตอนนี้เราต้องไป
ยกใหญ่
อ๋อเหรอครับรถใหญ่ เมื่อกี้เห็นรถใหญ่ก็ถ้าเกิดมีน้องอ่ะเขาก็ห่วง
ดิน
เอารถตักดินด้วยใช่ <laughs> มีเราต้องไปโรงพยาบาลบ่อยๆเขาก็เป็นห่วง
ตอนนี้เขาติดที่อะไรคะถึงยังไม่อยากมีคนที่สอง
ก็ติดที่โควิดเนี่ยค่ะที่ว่าถ้าเกิดว่าสมมติเราท้องแล้วเราต้องแบบไปฝากครรภ์ไปโรงพยาบาลบ่อยๆเขาก็ห่วงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จริงๆแล้วตัวเขาเองเขาอยากมีลูกคนเดียวด้วยเขารู้สึกว่าเขาได้แบบให้เวลาได้เต็มที่มากกว่าแบบเนี้ยค่ะ
แต่พอพี่แอร์คุยแล้วเขายอมใจอ่อนไหมครับว่าอยากแบบ
เราก็ต้องน้ำหยดลงหินไปเรื่อยๆนะ
อ่าคือหยอดทุกวันจนกว่าจะใจ่อ่อน
<laughs> ใช ใช่
ก็คือตอนนี้ก็คือยังอยากไม่อยากมี
แต่ว่า
ตัวสามียังไม่อยากค่ะใช้คำว่ายังเนาะเผื่อเปลี่ยนใจ
อืม
แต่พี่แอร์
จริงๆเราสามารถพยายามไปได้จนถึงอายุประมาณเท่าไหร่คะในการมีบุตรคนที่สอง
<laughs> อืมก็จริงๆฮกเนี่ยเขาใช้วิธี IVF อะนะคะไข่ก็ยังเหลือแหละ
อื
คือถ้าวิธีธรรมชาติไม่ยอมเดี๋ยวจะลองไปขอหมอว่าไข่ที่เหลือนี่
ม
ทำได้ไหมก็คิดว่าไม่น่ามีปัญหาค่ะ
อ๋อค่ะ
อืม
แล้วเราอ่ะให้ตั้งเป้าอายุตัวเองไว้สักเท่าไหร่เองดีว่าแบบถ้าเกิดเขาไม่ยอมก็โอเคตัดใจแล้วไม่มี
อืม
อืม
แล้วก็ได้คนที่สอง
คนเดียวก็พออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สักอายุเท่าไหร่
อาจจะต้องปรึกษาคุณหมอว่าได้ถึงเมื่อไหร่เพราะตอนนี้ตัวเองก็ใกล้จะเลขสี่เข้าไปทุกทีแล้วอย่างเงี้ย
อืมแต่หลายคน45ก็ยังมีได้อยู่นะพี่แอร์
อืม
อืมงั้นเราก็รอไปจนถึงเลขสี่กว่าๆก่อนเลยเนอะแล้วค่อยว่ากัน
ใช่ อ่า ได้แต่ดูว่าไม่อยากให้ฮกเขาห่างกับน้องเกินไปด้วยแหละ
อ๋
อืม
โอ
อ
้เดี๋ยวเขาไม่ได้ยินนะ
แต่ แต่ แต่ว่าคือ
กลัวจะมียากไหมครับพี่แอร์พอปล่อยอายุให้เพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
กลัวมีย่าไม่ได้กลัวเรื่องมีย่าแต่กลัวว่าเขาจะแข็งแรงสมบูรณ์ไหมมากกว่าอะค่ะคนที่สองอืม
อืม แต่ใจเราจะเน้นธรรมชาติก่อนแล้วไปค่อยไปพึ่งวิธีไหมคะหรือว่าจะใช้วิธีนั้นเลย
ค่ะคุณหมอ แนะนำว่าจริงๆมีคนแรกแล้วคนที่สองจะง่ายอะให้ลองวิธีธรรมชาติดูก่อนก็ได้แล้วถ้าเกิดว่ามันไม่ได้จริงๆก็เดี๋ยวมันมีไข่ที่เหลือก็เดี๋ยวไปปรึกษาคุณหมออีกทีได้ค่ะ
อื ม
แต่สิ่งแรกก็คือต้องยอมให้คุณสามีใจอ่อนก่อนนะพี่แอนเนาะ
ใช่ต้องให้เขาไฟเขียวก่อน
สุดท้ายก็งานในวงการนะ
อืม
นิดนึงครับพี่แอร์
<laughs> ค่ะ
ช่วงนี้เหมือนหายไปเลย
ก็มีรับเชิญใช่มีรับเชิญแล้วก็พอบางเรื่องก็ติดเรื่องโควิดเรื่องอะไรที่เขาต้องพักกองอะเราก็เข้าใจอืม
เพราะว่าตั้งแต่โควิด
อย่างรับงานใครใครดูอะคะพี่แอร์น้อง
ดูเองค่ะ
เอา
คุณแม่ดู
ไปกองด้วยอย่างนี้เลยเหรอคะ
อ๋อถ้าแอร์ไปถ่ายละครถ่ายซีรีส์แอร์จะไม่ได้พาเขาไปก็จะเป็นแบบให้คุณพ่อเขาดูหรือโทษค่ะหรืออากงอาม่าคุณตาคุณยายดูอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้ามางานอย่างเงี้ยแบบแวบๆไม่กี่ชั่วโมงอะพาเขามาได้
อ่า อ่า อืมก็ให้เวลากับเขาให้มากที่สุด
ใช่ค่ะเพราะว่าแอร์เลี้ยงลูกเองด้วยไม่มีพี่เลี้ยงค่ะ
อืม แต่ถ้างานในวงการเนี้ยค่ะพี่แอร์ก็คือถ้ารับจะรับเป็นแบบช่วงสั้นๆหรือว่ายังไงคะถ้าแบบอันไหนที่เป็นแบบยาว
อ่ะอยู่
ละครยาวอย่างเงี้ยรับได้ไหมคะ
อืม
จริงๆละครยาวมันก็ไม่ได้คิวเต็ม7 วันนะละครยาวก็คิวอาทิตย์หนึ่งก็3-4
ๆอืม
วันแอร์ว่าก็ทำได้อยู่นะคะ
อืมเป็นยังไงบ้างเหตุการณ์วันนั้นยังแบบติดตาตึงใจเราจนถึงทุกวันนี้ไหมมันแบบเป็นบาดแผลในใจไหมคะ
อัปเดตไหม
ก็ มันทำให้กลับมาเช็คตัวเองก็เพิ่งมารู้ว่าตัวเองสายตาเอียงแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรตาบอดกลางคืนเหรอ
อืม
เออคือที่ว่าพอแสงจ้าๆแล้วก็พอมืดปุ๊บแล้วมันจะไม่เห็นอะไรเลยอะ
อ๋อ
อ๋อแล้วเราก็เลยมาดูว่าเหตุการณ์นั้นน่ะมันใช่ไหมมันใช่ครบเลยนะแต่ว่ามันก็ด้วยปัจจัยอื่นด้วยแหละว่าเราจะเบี่ยงออกซ้าย
อ๋อ
แล้วก็เป็นตรงใต้สถานีรถไฟฟ้าซึ่งจากสว่างแล้วมันก็ไปมืดพอดีแล้วเราก็เลยไม่เห็นไฟเบรกเขา
อืมแล้วเรา
แล้วเราก็ไม่เห็นว่ารถเลนเนี้ยมันหยุดเพราะว่ามันกำลังแบบวิ่งปกติเลยอะสองเลนอย่างเงี้ย
แล้วเราได้ไปแบบตรวจเพิ่มเติมหรือว่ารักษามันมีวิธีการรักษาไหมพี่แอร์
ตัดแว่นค่ะแล้วก็ทานพวกแบบวิตามินเอหรืออะไรเงี้ยบำรุงสายตา
อืม
อืม
แต่ไม่ถึงขั้นผ่าตัด
ยังพยายามไม่ถึงขั้นผ่าตัด
มันคือโรคชนิดหนึ่งเลยใช่ไหมตาบอดกลางคืน
คิดว่าใช่นะคะคือเรา search ดูในเน็ตอะยังไม่ได้ไปหาหมอแบบเป็นเรื่องเป็นราวแต่ว่าเราก็ไปตัดแว่นแล้วก็ดูว่า เฮ้ยป้ายมันชัดจริงๆด้วยอะก่อนหน้านี้เราก็นึกว่าแบบอ๋อเราสายตาสั้นหรือเปล่าที่ว่าพอมองไกลๆแล้วมันแบบเบลอๆอะไรอย่างเงี้ยแต่พอใส่แว่นแล้วอ๋อรู้เรื่องแล้วว่าสายตาเอียง
อ๋อ
อ๋อ
ค่ะ
อืม
จริงๆเป็นมานานแล้วใช่ไหมครับพี่แอนหรือว่าเพิ่งจะมารู้
คิดว่าเป็นมานานแล้วแล้วตัวเองไม่รู้ตัวนึกว่าปกติ นึกว่าแค่แบบตามยังไม่โฟกัสอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมตกใจไหมคะที่มารู้ว่าเฮ้ยเราเป็นโรคนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็ ตอนแรกก็นิดนึงแต่เพื่อนๆรอบข้างก็บอกว่าต้องไปตัดแว่นเพราะว่าเพื่อนก็เป็นแล้วก็พอไปร้านแว่นเขาก็บอกว่าอย่างนี้แหละใกล้40แล้วก็
อืม
<chuckles> ประโยชน์ของสายจูง <chuckles> ใกล้40ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างเงี้ยสายตาเอียงหรืออะไรเงี้ยจะมีปัญหาเรื่องสายตากันทุกคน โอ้แม่ล้มด้วย
อืมเรารู้สึกโชคดีไหมที่วันนั้นมันไม่ได้เป็นอุบัติเหตุร้ายแรงอะไรขนาดนั้นน่ะ
โชคดีที่ลูกนั่งคาร์ซีทด้วยใช่เพราะลูกก็กำลังหลับอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ตกใจแล้วกว่าเราจะเห็นรถมันคือกระชั้นชิดมากเลยอะค่ะ
อืม
อ๋อ
อืม
แบบนี้จะจ้างคนขับรถแทนไหมครับหรือว่าเรายังขับเอง
โอ้ย ทุกวันนี้น้อยมากที่จะออกจากบ้านไปไหนถ้าจ้างคนขับรถมาตอนนี้ก็ให้มาทำอะไรดีอะ <laughs> แทบไม่ได้ไปไหนเลยอะ
<laughs> แต่ว่าแบบเหตุการณ์ครั้งนั้นก็ไม่ได้ฝังใจน้องใช่ไหมคะแบบ
ไม่ค่ะน้องไม่รู้เรื่องน้องหลับแค่ตื่นมาแบบเสียงดังอะไรแล้วเขาก็หลับต่อหลับต่อไปอีกเกือบชั่วโมงเลยอะ
อืม อ๋อ
ใช่ อืมหลับดีเลย
ส่วนเราก็ไม่ได้กลัวการขับรถเนาะ
แหยงแยงไปพักหนึ่งเหมือนกันนะคะอืมแต่ว่าสามีก็บอกว่าเออใช่แม่แหยงแยงเลยลูก
<laughs>
แต่ว่าสามีเขาก็บอกว่าจะแบบกลัวไปตลอดก็ไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ยืค่อยๆปรับก็
อ ม
ขับ ขับแบบไม่ต้องไกลก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กลางคืนอะไรก็ยังไม่ต้องขับก็ได้
แล้วทุกวันนี้ขับเองได้แล้วใช่ไหมคะรถ
ขับได้แล้วค่ะก็ไปตัดแว่นก็ทุกครั้งขับรถก็ต้องใส่แว่นแล้วอะค่ะช่วยได้เยอะเลย
ค่ะโอเค
ค่ะ
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ